เนาะ
ค่ะเรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะดิฉันนางสาวเพชรรัตน์เพชราภานะคะวันนี้มานำเสนอเรื่องการจัดตู้ปลาสวยงามค่ะค่ะหน้าแรกนะคะเป็นการกรอกข้อมูลนะคะก่อนเข้าสู่โปรแกรมค่ะค่ะหน้านี้เป็นการแนะนำการใช้นะคะว่าปุ่มต่างๆใช้ยังไงบ้างค่ะนี่เป็นหน้าเมนูนะคะประกอบด้วยวัตถุประสงค์แบบทดสอบก่อนเรียนหัวข้อเนื้อหาแบบทดสอบหลังเรียนเอกสารอ้างอิงแล้วก็ผู้จัดทำค่ะแบบทดสอบการเรียนก็จะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะค่ะสามารถย้อนกลับไปทำแบบทดสอบได้อีกครั้งนะคะค่ะหัวข้อเนื้อหานะคะจะประกอบด้วยหลักการจัดตู้ปลานะคะอุปกรณ์การจัดตู้ปลาสวยงามวิธีการจัดตู้ปลาแล้วก็ตัวอย่างการจัดตู้ปลาสวยงามค่ะค่ะหลักการก็จะประกอบด้วยความกลมกลืนนะคะจุดเด่นจุดเน้นความสมดุลค่ะสามารถย้อนกลับได้นะคะอุปกรณ์การจัดตู้ปลาสวยงามนะคะก็จะมีตู้ปลานะคะฝาปิดตู้ปลาค่ะเครื่องปั๊มอากาศระบบการกรองน้ำพันไม้น้ำกรวดนะคะน้ำตอไม้เปลือกหอยค่ะสิ่งติดบางชนิดนะคะค่ะวิธีการจัดตู้ปลานะคะประกอบด้วยหนึ่งการออกแบบในการจัดตู้ปลาการประกอบชุดแผ่นกรองน้ำใต้ทรายการใส่หินและกรวดการเติมน้ำค่ะการปลูกพันไม้น้ำที่เตรียมไว้นะคะอันนี้เป็นรูปนะคะการจัดตู้ปลานะคะค่ะย้อนกลับหน้าเมนูหลักได้นะคะค่ะแบบทดสอบหลังเรียนนะคะก็ประกอบด้วยสิบข้อเช่นกันค่ะเหมือนกันค่ะสามารถกลับไปทำได้อีกครั้งนะคะค่ะเอกสารอ้างอิง
อืม
ค่ะแล้วก็มีผู้จัดทำค่ะ
อ่ะโอเคผมมือให้เพื่อนด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าลงชื่อต่อไปเลย